สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยค่ะก็ดำเนินงานโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะออกอากาศนะคะพบกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกๆสัปดาห์เลยนะคะวันนี้ดิฉันวรวรรณ์ ทิพย์วารีรมย์รับผิดชอบเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ พัชราวรรณเครื่องแก้วค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ ก็อาจารย์สาวสวยของเรานะคะก็อาจารย์ประจำกลุ่มสาขาวิชาการพยาบาลมารดาแล้วก็ทารกค่ะวันนี้นะคะอาจารย์เตรียมเรื่องอะไรมาคุยกับเราคะ
วันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาฝังคุมกำเนิดค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
โอ้ยเรื่องนี้สำคัญนะคะอาจารย์ยาคุมกำเนิดเป็นไงบ้างคะอาจารย์ยาฝังเนี่ยค่ะ
ค่ะ ยาฝังคุมกำเนิดนะคะก็ถือว่าเป็นวิธีการคุมกำเนิดประเภทหนึ่งนะคะ
อืม
ที่เป็นชั่วคราวที่ออกฤทธิ์นานค่ะอาจารย์
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นวิธีการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงค่ะเหมาะสำหรับพวกวัยรุ่นหรือว่าพวกคนที่ชอบลืมรับประทานยาค่ะโดยตัวยาเนี่ยจะเป็นหลอดซิลิโคนเล็กๆนะคะบรรจุฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนไว้นะคะแล้วก็ฝังใต้ผิวหนังบริเวณท้องแขนข้างที่ไม่ถนัดนะคะโดยฝังหนึ่งครั้งนะคะก็อยู่ได้ประมาณ3-5ปีค่ะอาจารย์
อืมอืม แล้วอย่างในบ้านเราค่ะอาจารย์ปัจจุบันนี้เขามีกี่หลอดนะคะกี่ประเภทกี่หลอดนะคะอาจารย์
ค่ะ อา บ้านเราก็คือในประเทศไทยเรานะคะมี2ประเภทด้วยกันค่ะแบบ1 หลอดฝังได้3ปีค่ะแล้วก็2หลอดฝังได้5ปีค่ะอาจารย์
ค่ะ อืม โอ้ขอโทษนะจ๊ะรู้สึกดีขึ้นเยอะสมัยก่อนจำได้ตอนตัวเองเป็นนักเรียนพยาบาลมี5หลอด3หลอด
ค่ะ ค่ะ ใช่
อ๋อเดี๋ยวนี้เหลือหลอดเดียวกับ2หลอด
ถูกต้องค่ะอาจารย์
โอ้ยดีมากเลยแล้วก็
ง่ายขึ้น
เวลาฝังอะค่ะอาจารย์วิธีการฝังยาเขาฝังยังไงคะอาจารย์เขา
ก็คืออย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะจะฝังใต้ผิวหนังค่ะอาจารย์
เออ อืมอืม
นิยมฝังก็คือกึ่งกลางด้านในของต้นแขนข้างที่เราไม่ถนัดนะคะโดยเราจะกรีดเป็นกรีดเล็กๆนะคะประมาณ5เซนนะคะแล้วก็ฝัง
อ๋อ
พวกยาไปนะคะแล้วก็พอฝังปุ๊บก็ใช้พลาสเตอร์นะคะปิดที่มันกันน้ำไว้นะคะแล้วก็พันพวก elastic bandage ต่างๆนะคะแล้วก็พันไว้สัก2-3ชั่วโมงก็เอาออกได้นะคะโดยพลาสเตอร์กันน้ำเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก7วันแล้วก็พอครบ7วันปุ๊บก็จะนัดมาดูแผลค่ะอาจารย์
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะพอเราไปฝังเสร็จปุ๊บก็ถือว่าป้องกันได้เลยหรือเปล่าคะอาจารย์
ค่ะอาจารย์ สมมุติถ้าฝังก็คือฝังอยู่ในช่วงประมาณ1-5วันแรกของการประจำเดือนก็ออกฤทธิ์ภายใน หลังฝัง24ชั่วโมงเลยค่ะอาจารย์
อ๋อวันเดียว24 ชั่วโมงก็ถือว่าออกฤทธิ์เลย
ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์ดีมากเลย
โอ้ยดีมากมากเลยค่ะแล้วงี้ถ้าเราฝังไปแล้วค่ะอาจารย์เรามีการปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ก็คือหลังฝังแล้วนะคะก็ห้ามยกของหนักห้ามออกกำลังกายหืนักประมาณสัก3-7วันหลังจากที่ฝังนะคะเพราะว่าเมื่อครบ 7 วันเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการนัดมาดูแผลอีกทีหนึ่งค่ะอาจารย์
อืม อ ม อืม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  อืมอืม
ใช่
แล้วก็พอครบกำหนดเมื่อไหร่
ก็ ก็นำก็ถ้าเมื่อครบกำหนด 3 ปี
อ่า
5 ปีก็ให้มาโรงพยาบาลเพื่อนำยาฝังออกค่ะเพราะว่าถ้านานกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดผังผืดบริเวณที่ยาได้เอาออกยากอีกค่ะอาจารย์
อ๋อ อ๋องี้ก็ต้องมากรีดเอาออกนิดนึงนะคะ
ถูกต้องค่ะใช
แล้วอย่างนี้เว่ลาเราฝังอะค่ะอาจารย์เราฝังได้เมื่อไหร่คะเราเดินเข้าไปฝังได้เลยไหม
ที่จริงอะค่ะก็มีหลายกรณีด้วยกันก็คือแนะนำเลยก็คือวิธีแรกเนี่ยก็จะเป็นในช่วง
เออ
1-5 วันแรกของการมีประจำเดือนเพราะว่าเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ตั้งครรภ์อันที่2ก็คือถ้าเราอยากจะฝังช่วงไหนก็ได้ในช่วงเดือนนั้นก็สามารถทำได้นะคะแต่ว่าเราต้องมั่นใจก่อนว่าเราไม่ได้ตั้งครรภ์หรือต้องใช้การคุมกำเนิดอย่างอื่นควบคู่ไปอย่างน้อย7วันหรือใช้คอนดอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้มีประสิทธิภาพในเรื่องของการออกฤทธิ์หรือว่าถ้าคุณแม่คนไหนที่ช่วงหลังคลอดก็สามารถฝังหลังคลอดทันทีได้จนถึง6สัปดาห์หลังคลอดค่ะอาจารย์
อ๋อ อ๋อ อ๋ออืมอืม อ๋ออันนี้ก็จะชัวร์เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วผลข้างเคียงล่ะคะอาจารย์อาการข้างเคียงมีอะไรบ้างไหม
ใช่ ส่วนใหญ่ที่ค่อนข้างจะมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันนะคะก็จะมีในเรื่องของเลือดออกกระปิดกระปอยนะคะอาจจะมีเลือดออกตลอดทั้งเดือนได้แล้วบางคนอาจจะมีน้ำหนักขึ้นเล็กน้อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม แต่ว่าเราชอบตรงที่ว่าฝังแล้วไม่ต้องกินยาเนอะไม่ต้องกลัวลืม
ใช่ ถูกต้องฝังครั้งเดียวอยู่ได้นานเลยค่ะ
แล้วประสิทธิภาพของยาฝังเนี่ยคะของการฝังเนี่ยค่ะ
ก็เขาถือว่าเกือบ 90%เลยนะคะอาจารย์ในเรื่องของประสิทธิภาพืในเรื่องของการคุมกำเนิดนะคะโดยเฉพาะอย่างที่บอกถ้าฝังอยู่ในช่วงที่มีประจำเดือนนะคะก็การออกฤทธิ์ก็คือภายหลัง
อ ม อืม
24 ชั่วโมงหลังจากที่ฝังยาได้เลยแล้วเมื่อเขาเคลมว่าถ้าเมื่อนำยาฝังออกปุ๊บภายใน
อืมอืมอืม
3-5 วันเนี่ยก็กลับเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ได้เหมือนคล้ายๆว่ากลับมามีลูกได้ตามปกติค่ะอาจารย์
โอ้ดีจริงๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มีค่าใช้จ่ายไหมคะถ้าเราอยากฝังอะค่ะ
ค่ะ ถ้ามีค่าใช้จ่ายถ้าถามถึงเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเอาถ้าชัวร์ๆเลยก็คือถ้าอายุน้อยกว่า10
ค่ะ
20 ปีเนาะก็คือเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยสามารถเข้ารับบริการฝังยาคุมฟรีได้ที่โรงพยาบาลรัฐ ฝังฟรีได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีโครงการก็คือสิทธิ์บัตรทองอายุ
อ๋อ
10-59 ปีอะค่ะก็มีในเรื่องของโครงการเข้ามาส่วนช่วยด้วยค่ะอาจารย์ก็คือสามารถเข้าไปติดตามได้ที่แอปเป๋าตังได้ค่ะอาจารย์ว่าเช็คสิทธิ์ว่าสิทธิ์บัตรทองเนี่ยสามารถเข้ารับบริการฝังยาฟรีได้ตรงไหนบ้าง
อ๋อ โอ้ดีจริงๆเลย่
ใช ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
ดีมากๆเลยค่ะแล้วอย่างนี้อย่างยาฝังคุมกำเนิดเนี่ยค่ะอาจารย์
ค่ะ
ถามจริงป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ไหม
ย้ำเลยนะคะไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้แต่ที่กล่าวไปก็คือสามารถคุมกำเนิดได้เนาะมีประสิทธิภาพในเรื่องของการคุมกำเนิดได้แต่ว่าไม่สามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้
อืม อืม อืม
ทางที่ดีก็คือใช้เป็นแบบ dual protection ค่ะอาจารย์
คือ
คือเป็นแบบใช้2ชนิดรวมกันเลยก็คืออาจจะใช้วิธีการคุมกำเนิดชนิดอื่นๆร่วมกับการใช้คอนดอมหรือถุงยางอนามัยนั่นเองมันจะช่วยสามารถในเรื่องของการป้องกันทางโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และโรคในเรื่องของการป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมได้ค่ะอาจารย์
อืม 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 ค่ะ
ใช
วันนี้ก็ได้รับความรู้เยอะเลยนะคะเรื่องของยาฝังคุมกำเนิดนะคะ
่ ได้ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะรายการรักไม่รู้โรยค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์พัชราวรรณเครื่องแก้วมากเลยนะคะที่อาจารย์มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะในครั้งต่อๆไปนะคะเราจะเชิญอาจารย์มาคุยกับเรานะคะเรื่องของยาคุมกำเนิดอย่างนี้อีกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ หากว่าคุณผู้ชมนะคะมีข้อสงสัยนะคะในสาระหรือจะติชมรายการค่ะ ไปทาง Facebook เลยนะคะ NURADIO นเรศวรค่ะ หรือทางอีเมล address ก็ได้นะคะ nuradio107.25@hotmail.com วันนี้นะคะดิฉันวรวรรณ ทิพย์วารีรมย์แล้วก็ทีมงาน ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ